หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีมิตรสหายนะครับสอบถามใหม่แล้วนะครับ คืออาจจะเป็นข้อมูลเพื่อจะตัดสินใจนะครับ ก็คือสอบถามผมมาใน inbox ก็ได้คุยกันหลายครั้งนะครับคุยกันมาเพราะว่ามิตรสหายจะสนใจในตัวนี้เนาะก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกไอ้ปืนในโมเดลที่ใช้ในภาพยนตร์จอห์นวิกนะครับ แล้วก็เป็นบีบีกันที่จำลองโมเดลเหล่านี้มานะครับ ก็คือในจอห์นวิกจะมี สี่ ภาคเนาะก็จะมีไอ้ภาคแรกอะที่เป็นหลักๆเขาจะใช้ไอ้ เอช เค พี สามสิบ แอล นะครับ แต่ตัวนั้นอะบีบีกันรู้สึกจะไม่ได้ทำออกมาเนาะจะเป็นถ้าเกิดใกล้เคียงน่าจะเป็น วี พี เก้า มั้งอ่าน่าจะใกล้เคียงเนาะก็สามารถมาแต่งเพิ่มเติมให้ใกล้เคียงได้แต่ marking อาจจะคนละแบบนะครับ แล้วก็ พอมาภาค สอง ภาค สาม ภาค สี่ เนี่ยก็จะเป็นปืนที่บีบีกันก็จำลองออกมาแบบจำลองแบบออกมาได้มีในท้องตลาดเนาะก็ที่เห็นชัดๆคืออย่างภาค สอง ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็สามสี่ ที ที ไอ ก็คือจากสำนักแต่งทารันนั่นเองนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีตัวซ่อนพกซ่อนอีกตัวนึงคือตัวนี้ก็ยี่สิบหกทารันที่แต่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มีบีบีกันทำออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ในภาค สาม นะครับ Combat Master TTI STI นะครับ ตัวนี้ก็มีการจำลองแบบเป็นบีกันออกมา แล้วก็ภาคสี่ล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับนี่ Pit Viper นั่นเองนะครับ แต่มันจะมีปืนอีกหลากหลายในในในหนังในภาพยนตร์เนาะก็มีการจำลองเป็นบีบีกันออกมา เยอะแยะมากมายครับ แล้วก็มีที่เอามาแต่งกันเองให้เป็นเหมือนในภาพยนตร์ก็มีนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ คือมิสหายถามมาเรื่องไอ้ตัวนี้ครับนี่เป็น บีบีกันจากภาพยนตร์จอห์นวิกภาค สาม นั่นเองนะครับตัวนี้คือโมเดล TTI STI Combat Master สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้มาจากค่าย EMG นะครับไต้หวันนะครับผลิตนะครับ ซึ่งไอ้โมเดลนี้มันก็มีหลากหลายค่ายผลิตออกมานะครับ และตัวนี้ที่ผมมีเนี่ยและเป็นตัวที่เพื่อนสงสัยแล้วก็อยากจะมีข้อมูลนะครับ เพราะว่าในคลิปเก่าผมก็นานแล้วนะ ตัวนี้ก็ สี่ ปีแล้วนะครับ ในเวลานี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับไอ้ตัวโมเดลอื่นอ่ะมันระยะเวลาไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ถึงปีปีนึงประมาณนี้นะครับ มันก็ยังเล่นได้อยู่ครับอย่างที่ผมบอกนะ ผมอ่ะจะเน้นความทนไม่ทนอยู่ที่การเก็บวัสดุมานะครับไอ้การเล่นน่ะผมไม่ค่อยได้ยิงเล่นเท่าไหร่ก็ยิงนานๆทีนะครับไม่ได้ลงสนามเนาะมันก็จะทนกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าใกล้ๆนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็จำลองแบบมาจากภาพยนตร์ John Wick ภาค สาม นั่นเองนะครับ ก็คือชื่อรุ่นก็คือไอ้ TTI STI Combat Master 2011 นะครับ ก็ขึ้นมาจากไอ้ปืน สองพันสิบเอ็ด อ่ะ STI นะครับ แต่ บีบีกันก็คือจำลองแบบมาเช่นเดียวกันก็คือจะเรียกว่าไฮคาปามันเอาโครงสร้างต่างๆ มาจากไฮคาปาที่เรียกว่าไฮคาปานั่นเอง แต่ก็คือ STI สองพันสิบเอ็ด ในอาวุธปืนนั่นเองนะครับ ตัวผมตัวนี้นะครับก็คือจากค่าย EMG ไต้หวันนะครับ เป็นตัว standard ตัวนี้คือ standard คือสไลด์เป็นอลูเป็นอลลอยนะครับ เป็นตัวพื้นฐานนะ แล้วตัวนี้ก็คือเป็นตัวในล็อตแรกๆนะครับที่เข้ามานะครับ ก็คือตอนนั้นน่ะมันก็คือตัวเดิมมาเลยนะ ก็คือจะไอ้น็อตตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ท่อเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลไม่ค่อยสวยครับ แล้วก็ ตรงนี้จะไม่มีนะครับ อันนี้ผมมาแต่งเพิ่มมาทำเองนะครับ ไกก็จะเป็นสีดำตามปกติมาตรฐานของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นที่ EMG ทำเป็นสไลด์เหล็กด้วยนะครับ เป็น steel หมดเลยเนาะ ตัวนั้นก็จะแพงขึ้นหลักหมื่นขึ้นนะครับ จะมีค่ายต่างๆทำอีกเช่นเดียวกันนะครับไอ้ตอนตอนเพราะตอนนั้นมันฮิตมากเนาะไอ้ ลักษณะนี้นะครับ โอเคทีนี้เนี่ยมิสหายอยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้ผ่านมาตั้ง สี่ ปีแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เออผมจะบอกว่าขอวัดกันที่วัสดุก่อนนะครับ ก็คือวัสดุส่วนใหญ่ก็ยังดีอยู่ยังใช้ได้อยู่ยังยิงได้ตามปกตินะ เพราะผมทดสอบเป็นครั้งคราวนะครับ อาจจะมีการแต่งการเปลี่ยนบางจุดไปเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับ แต่บางจุดก็มีปัญหาผมก็ได้พูดไปใน inbox ได้บอกไปนะครับ แต่ก็บอกวิธีแก้ไปนะครับ อาจจะมีบางจุดที่ผมไม่ได้บอกนะผมจะเล่าในนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดเห็นนะครับอ่ะโอเคมาดูตัวก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปตัวนี้ผมแต่งเพิ่มนะในจุดต่างๆ ท่อเปลี่ยนเป็นท่อเวอร์ชั่นใหม่นะ เพราะว่าท่อเวอร์ชั่นเก่ามันไม่สวยนะครับ มันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวผมแยกตัวมันให้ดูนะครับ แล้วก็ไอ้เวอร์ชั่นเนี้ยไอ้ไม่ใช่เวอร์ชันนี้หลังจากเวอร์ชันเวอร์ชันที่เข้ามาแรกอ่ะเขาเปลี่ยนสีท่อไปเป็นสีแบบทองแดงอ่ะมันจะสวยผมก็เลย <laughs> ซื้อมาเปลี่ยนเป็นแบบ standard นะครับ แต่รู้สึกจะไม่มีขายแล้วมั้งเนี่ย ตอนนั้นก็ซื้อตั้งแต่ตอนนั้นแหละเนี่ยมันจะเป็นสีออกทองแดงหน่อยจะสวยกันเดิมนะครับอ่าตัวนี้นะครับที่ผมบอกมิสหายไปนะครับก็คือมันก็ยังโอเคปกตินะ ก็มีที่ควรจะเปลี่ยนก็คือ guide rod นะครับ เพราะว่า guide rod เดิมมันอ่ะเป็นแบบนี้แบบอย่างเงี้ยชนกันล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี น็อตตัวหนอนล็อก ซึ่งมันไม่ค่อยแข็งแรงนะ แนะนำให้เปลี่ยน guide rod ซะนะครับ ให้เป็นแบบสแตนเลสที่เขาขายมีขายอยู่แบบแต่งอะแต่ต้องเป็นของมันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยท่อมัน ห้าจุดสี่ มันจะยาวกว่าไฮคาปาทั่วไปเนาะก็ต้องเป็น guide rod ที่ระบุว่าใช้กับตัวนี้นะครับ มันถึงจะใส่ได้เนาะแล้วก็แกนบูท guide rod เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งไม่มีขายนะก็ใช้ตัวเดิมของมันนะครับ ส่วน ไอตัว เรือน hop เนี่ยเนื่องจากมันเป็น EMG อ่ะมันใช้เรือน hop แบบ V ครับขากด hop ของ V มันเล็กนะ แล้วก็ติ่งยาง hop มันไม่ค่อยดีอ่ะแต่ถามว่ามันยิงแบบพื้นฐานระยะเนี่ยไม่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิงเล่นได้ยิงสนุกนะครับยิงดีนะครับเพราะว่าท่อมันยาวเนาะมันจะได้แนวลูกตรงขึ้นแต่ถ้าเกิดความไม่พอใจของเราจะไปเพิ่มเติมก็ได้นะอย่างตัวนี้ผมก็ เปลี่ยนเรือน hop นะครับตัวนี้เป็นเรือน hop Guarder นะครับแล้วก็เปลี่ยนยาง hop เป็น Maple Leaf นะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อรีด Maple Leaf เช่นเดียวกันนะครับก็คืออยากให้มันดีขึ้นนั่นเองทั้งที่ผมก็ยิงอยู่ในบ้านแค่นี้นะ แต่ไอเรือน hop ตัวนี้ตอนในคลิปก่อนผมเคยเปลี่ยนเป็นของ Guarder เหมือนกันแต่จะเป็นแบบรุ่นมีเดือยของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้พอยิงมาระยะหลังมันมีติดๆนะผมก็เลยเปลี่ยนสับไปใส่อีกตัวนึงแล้วก็เอา เรือน hop ของไฮคาปามาใส่นะครับซึ่งมันไม่มีเดือยนะครับมันจะทำให้ให้ตัวได้อีกหน่อยไม่ไปติดทำให้ผมไม่ต้องไปตะไบอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ใช้เป็นตัวนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะส่วนไอ้ buffer ยาง buffer นี่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้แต่ผมเปลี่ยนไปให้มัน เพื่อให้มันนิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยทำให้ guide rod การบริหารสไลด์ได้นิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับไอ้นี่สูบจะใหญ่กว่าปกตินะเป็น สิบห้า มิลเพราะว่า EMG ก็ทำออกมาแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนหัวสูบทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับก็คือมีเปลี่ยนแค่ท่อรีดยาง hop เรือน hop guide rod แค่นั้นเองสปริงนี่ก็ตัวเดิมนะครับสปริง guide rod นี่นะแล้วก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไอ้ส่วนสวยๆงามๆอย่างไอ้ตัวเนี้ยผมก็เปลี่ยนไปให้มันสวยงามนั่นเองมันเป็นแค่ fiber optic เป็นแค่สี่เหลี่ยมๆแค่นี้เอามาแปะที่ ศูนย์เดิมนะครับเพื่อให้มันสวยๆแค่นั้นเองมันของเดิมไม่มีนะก็เป็นประมาณนี้ก็ถือว่ายัง สงสีอะไรก็ยังดีอยู่และงาน EMG มันจะค่อนข้างดีกว่างานของจีนนะ ยังไงก็ตามผมว่าตัวนี้ค่อนข้างดีกว่างานจีนนะครับ แต่ไอตัว steel ผมไม่เคยจับนะแต่ตัวนั้นเขาว่าเจ๋งนะแต่มันก็ราคาสูงนะก็เอาแบบนี้แหละใช้ได้ถ้าเกิดเพื่อนสนใจก็ผมก็แนะนำว่ามันก็ดีอยู่นะครับมันก็คือโครงโครงสร้างไฮคาปานั่นเองนะครับไม่มีปัญหาอะไรและสามารถใช้ของแต่งอะไหล่ที่มีอยู่ได้นะครับของมารุอิเอามาใส่ได้อาจจะปรับแต่งนิดหน่อยแต่ก็ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรในส่วนข้างล่างนะครับก็เหมือนกันนะครับนี่อ่าก็เปลี่ยนแค่น็อตนี่ <laughs> สวยงั้นเองสแตนเลสนี่สีเงินสีสแตนเลสนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็มีเปลี่ยนไกนะครับไกนี่พอดีตอนนั้นซื้อมาแล้วจะมาใส่ตัวไม่ได้ใส่ก็เลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ก็โอเคนะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างยังทำงานได้ดีนะครับ แต่ มีจุดหนึ่งนะครับซึ่งในระยะแรกมันไม่มีปัญหานะครับแต่พอระยะหลังอ่ะมันมีนะครับไอ้ตัวนี้ก็มีนะไอ้ตัว Pit Viper เนี่ยตัวที่ออกมาทีหลังตัวเนี้ย มันก็มีนะก็คือคันค้างสไลด์นะครับมีปัญหานะพอเล่นๆไปอ่ะมันไม่ค้างสไลด์นะครับยิง ด้วยความแรงของ แก๊สการวิ่งของสไลด์ที่มันแรงด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ค้างสไลด์นะครับก็คือมีมิตรสหายนะครับเคยแนะนำไว้เหมือนกันบอกว่า คือมันเป็นที่นี่แหละต้องเปลี่ยนใช้ของแบบของมารุอิมาเปลี่ยนอาจจะหายนะผมก็เออไม่ได้ซื้อนะในตอนเวลานั้นผมก็มาแต่งเอาเนี่ยครับมาแต่ง มันก็ไม่เป็นนะจนแบบพอผ่านเวลามามันก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างจนระยะหลังมันเป็นบ่อยเลยอ่ะเออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะทำไมทั้งที่เราแก้แล้วตอนแรกก็ไม่เป็นนะพอตอนหลังเป็นผมก็เลยเปลี่ยนนี่ ตัวนี้เป็นคันค้างของแบบมารุอินะครับนี่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไอ้ตรงติ่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทำให้มันเหมือนกับว่า มันมีการให้ตัวมีช่องมีแบบลื่นไหลกว่ามันเลย ค้างได้ทุกทุกนัดนะครับค้างได้ผมก็ ปกติเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนซื้อตัวนี้ก็หาไอ้คันค้างแบบมารุอิมาใส่ครับมันจะช่วยให้ ค้างได้ทุกนัดนอกจากไอ้สปริงที่มันอาจจะนิ่มเร็วนะแต่อันตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกผมเคยถอดมายืดครั้งหนึ่งก็หลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ได้ตลอดคือไอ้ตัวนี้ไอ้แม็กตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาผมไปใช้กับตัวมารุอิใช้กับตัว ที่ผมขึ้นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีที่คันค้างเนี่ยมันเป็นจากตรงนี้นะเห็นเขาว่านะผมก็เลยสุดท้ายอ่ะ ก็ อันนี้เป็นของเก่าด้วยนะเอามาเปลี่ยนใช้ไปก่อนยังไม่ได้ซื้อของใหม่มาเปลี่ยนเลยแล้วมันเป็นทั้งสองตัวเลยนะนี่ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ผมก็เอาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนเหมือนกัน ก็หายสามารถค้างได้ทุกทุกทุกแม็กเวลาลูกหมดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือจุดต่างๆที่เป็นอยู่นะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับพูด ให้ฟังนะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลให้มิตรสหายให้เพื่อนๆกันเนาะถ้าเกิดสนใจในตัวนี้นะครับถึงแม้ว่าหนังมันจะจบไปนานแล้วนะครับแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่เพราะปืนมันสวยนะครับโมเดลต่างๆนี้ก็ทำออกมามันก็สวยนะครับแล้วก็ทำออกมาหลายบริษัทนะครับก็แล้วแต่มิตรสหายลองดูแล้วกันว่าจะสนใจของอันไหนนะครับจะเอาเป็นเหล็กจริงก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับเล่นสนุกนะครับมันถือว่าสำหรับตัวผมผมชอบนะครับแล้วผมก็ประทับใจตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็เลยมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยว่าจะประโยชน์เพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดในทีนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับ